สวัสดีครับ นี่เป็นออฟฟิศนะครับที่ ยางตลาดนะครับ กาฬสินธุ์นะครับ อ่าเป็นออฟฟิศของ ไอรดากรุ๊ปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูมนะครับเป็นโชว์รูม ผลิตภัณฑ์จาก กลุ่มไอรดากรุ๊ปนะครับ นี่ก็จะเป็นสครับน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น สบู่นะครับสบู่ใยไหม ก็สบู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะประชุม มีใบอนุญาตต่างๆนะครับ ของไร่เพชรตะวัน โอเค <laughs> อันนี้ลงมา นี่นะครับ ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของ ไอรดากรุ๊ปแล้วก็ ไร่เพชรตะวันนะครับ นี่ก็เป็นในในส่วนของ เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรแล้วก็ลายผลิต สบู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ ยางตลาด โรงงานย่อยออฟฟิศตรงนี้นะครับ มีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ
ของน้องไอรดากรุ๊ป
หลายอย่างเลย นี่นะครับ เยอะมากนะครับ
ของน้องไอรดากรุ๊ป
เป็นสบู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง วัตถุดิบนะครับที่เรา ใช้ ผลิต สบู่ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องจักรนะครับอีก ในการแพ็คกิ้งนะครับแล้วก็ ในกระบวนการต่างๆนะครับ ก็ถือว่าครบ เครื่องนะครับสำหรับโรงงานที่นี่ ยางตลาดนะครับ ฉะนั้นนะครับโรงงาน ไร่เพชรตะวันในเครือไอรดากรุ๊ปนะครับก็ ต้องบอกว่าของเราเป็น โรงงานนะครับเป็นบริษัทเป็นโรงงานที่มีการผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ยัง รับผลิตสินค้าให้กับ บริษัทต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับสุขภาพความงามนะครับหรือแม้กระทั่ง จากใบกระท่อมเอ้ยจาก พืชต่างๆนะครับที่เรา รับผลิต เองนะครับ โอเคนะครับ เยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังมีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะ รับซื้อ ผลิตภัณฑ์จาก พืชเกษตรกรนะครับที่ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่เพียงพอสำหรับ <coughs> กำลังผลิตของเรา ด้วยซ้ำนะครับโอเคนะครับ